กำลังจะห่อข้าวต้มมัดค่ะ วันนี้ก็นึกอยากกิน เพราะว่ารู้สึกว่าคิดถึงบ้านเกิด แล้วก็คิดถึงไอของข้าวต้มมัด ไม่รู้เหมือนกันอยากกินเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะค่ะ นอกจากว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดก็ไปช่วยงาน งานบวช งานที่มีบุญที่บ้าน บางทีก็กลับไปเจอผู้เฒ่าผู้แก่เขานั่งห่อข้าวต้ม เราก็จะไปช่วยเขาห่อค่ะ ห่อเป็นแบบเนี้ย ก็ไปหัดทำเนาะ ไปหัดทำ ทีนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบรู้สึกข้าวต้มมัดเนี่ยมันเป็นเรียกว่าขนมที่กินง่ายและอิ่มท้อง อิ่มท้องแล้วก็รู้สึกว่ากินได้เรื่อยๆ ก็เลยวันนี้แบบพอดีกล้วยที่บ้านนะคะ กล้วยสุกแล้วมันงอมแล้วงอมแล้ว เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่าเวลาห่อข้าวต้มอ่ะให้ใช้กล้วยที่งอม มันจะหวานนะ เวลาห่อข้าวต้มแล้วมันจะไม่ฝาด ก็เลยนำกล้วยมา แล้วก็ไปตัดใบตองค่ะ ไปตัดใบตองที่เนี่ยที่สวนนี่แหละ ข้างบ้านเรานี่แหละ ตัดแล้วก็เอาไปตากแดดก่อนนะคะ ให้ใบตองมันเหี่ยวก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาใบตองมาเช็ด เช็ดแล้วก็ตัดให้มันเป็นรูปร่างที่สวยงาม เวลาห่อออกมามันจะได้พอดีที่จะห่อ วัตถุดิบก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ก็จะมีข้าวสาร ข้าวสารนี่ใช้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ เป็นข้าวสาร แล้วก็ชอบกินถั่วเนาะ เวลาใส่ถั่วเข้าไปรู้สึกว่ามันหนึบๆดี แล้วมันก็ได้โปรตีนจากถั่วด้วย ก็เลยใส่ถั่วเข้าไป แล้วก็อันเนี้ยที่มัดข้าวต้มไปซื้อมาจากตลาดนี่ 10 บาทเองค่ะ 10 บาท ภาษาอีสานเขาเรียกว่าตอกค่ะ ภาษาไทยเขาไม่รู้เรียกอะไร ก็บอกว่าเอาอันเนี้ยค่ะ ไปซื้อที่ตลาดบอกเอาอันเนี้ย ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร บอกที่มัดข้าวต้ม เขาได้จัดให้นี่ 10 บาทค่ะ ก็ขำๆเนาะ เพราะว่าเราก็อยากทำ เราก็อยากห่อแบบอยากต้มกินแบบ จะได้แบ่งนะ เพื่อนๆ หรือว่าในละแวกที่อยู่บ้านใกล้ๆกัน ลองเอาไปชิมดูซิว่า เออ เราห่อข้าวต้มแล้วมันเป็นยังไง เคยเห็นนะคะว่าบางทีแบบข้าวต้มทางภาคอีสาน ถ้าเราห่อแล้วเรา มันก็จะมีเคล็ดลับว่าถ้าเราใส่น้ำไม่พอดีหรือว่าเขาสุกไม่ทั่ว มันก็จะเป็นสุกครึ่งนึง แล้วก็อีกครึ่งนึงไม่ค่อยสุกอะไรเงี้ย น้ำก็เลยแอบเอาข้าวสารเนี่ยค่ะ ไปแช่น้ำ ไปแช่น้ำเหมือนเราจะนึ่งข้าว แอบเอาไปแช่ กลัวมันไม่สุก กลัวขายหน้า เดี๋ยวเอาไปให้ใครก็จะบอก โอ้โห ห่อข้าวต้มไม่สุกนี่อายเนาะ <laughs> อาย โอเคค่ะ ก็มันเป็นอาหารพื้นบ้านทาง ไม่เรียกว่าอาหารก็ได้ เป็นขนมเนาะ กึ่งอาหารก็ได้เนาะ กล้วยก็เรียกว่าเป็นอาหารเหมือนกัน ถั่วก็เรียกว่าเป็นอาหารได้ เป็นกึ่งขนมพื้นบ้านทางภาคอีสาน ซึ่งโบราณโบราณเขาเวลามีงานบวช งานบุญ งานบุญที่วัดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีวันที่ห่อข้าวต้มก่อน 1 วันนะคะ ห่อข้าวต้มเป็นชิ้นอย่างเงี้ย ชิ้นแบบเนี้ย แล้วก็เอามารวมกันให้เป็นข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็เอาตอกเนี่ยค่ะ มามัด มามัด แล้วก็เอาไปต้ม น่าจะเป็นอะไรที่เรียกว่ามันเป็นเคล็ดอย่างหนึ่งที่เวลาห่อข้าวต้มเนี่ยคนก็จะมารวมกันเยอะๆแล้วทำให้ มัดเป็นกลมเกลียวคนก็จะรักกันเนาะชาวบ้านก็จะมารุมล้อมแล้วก็รักกันเป็นกลมเกลียวก็อีกเป็นเมนูหนึ่งที่อยากแบบทำแล้วก็ไหนๆทำแล้วก็อยากเอามาเล่าให้เพื่อนฟังเนาะเผื่อ คนภาคอื่นนะคะภาคกลางหรือว่าภาคเหนือหรือภาคใต้เนี่ยจะได้ก็ชอบกินถั่วตัวน้องก็ชอบกินถั่วจะใส่ถั่วเยอะๆนะคะแล้วก็ห่อ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อเนาะวัตถุดิบ ใส่กล้วยค่ะแล้วก็ ถั่วค่ะใส่เยอะๆเลย แล้วก็ห่อค่ะห่อ วิธีการห่อข้าวต้มก็ ต้องปานิดนิดนึงเนาะมันมีวิธีหักมุมหักเหลี่ยม ถ้าเขาบอกว่าถ้าห่อไม่แน่นเวลาไปต้มเนี่ยข้าวมันก็จะไม่ค่อยแบบ กอดกันอะ เคาะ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 แล้วก็จับมุมก่อนแล้วก็ค่อยค่อยหักลงมาค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะห่ออีกหนึ่งอันแล้วเราอาจจะมา จับคู่เป็นข้าวต้ม โคนค่ะภาษาอีสานเรียกข้าวต้มโคน ในที่สุดข้าวต้มมัดของเราก็เสร็จสมบูรณ์ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อิ่มท้องเลย ลองทำตามดูนะคะไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย